สวัสดีค่ะ นี่ก็คือ สั่ง แคคตัสมาจาก Facebook นะคะ ก็คืออันนี้แกะแล้ว เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะคะ อ๋อชื่ออยู่นี่ ดูชื่อร้านนะคะ ก็คือ จังหวัดนครราชสีมานะคะ Facebook ชื่อการดาค่ะ ก็คือเขาจะ ทำเป็นชุดๆนะคะ ก็เลือกชุดนี้ก็คือ จะห่อกระดาษ ทิชชู่มา แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์คลุมมาอีกที แกะออกมาก็เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ราคา 300 บาทพร้อมส่งอยู่ในกระถาง 3 นิ้วนะคะ ค่ะนี่นะคะ แยกลง กระถาง 2 นิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 18 ต้นนะคะ นี่นะคะส่งใกล้ๆ 300 บาทรวมค่าส่งนะคะ ต่อไปก็คิดว่าจะเอาเมล็ดมาเพาะเหมือนกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ